สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับครูน้อยคนเมืองด่านเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับสำหรับเมนูวันหยุดวันนี้ เราจะทำอะไรกินกันเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ครับสำหรับวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ ก็คือ เป็ดนั่นเองนะครับ เป็ดนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้ก็คือในช่วงการ ถอนขนนะครับ นี่เชฟใหญ่ของเรา เชฟชัยวัฒน์ กับเชฟเต๋านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวถอนขนก่อน วันนี้ทำเมนูอะไรครับเชฟครับ
แล้วแต่กุ๊ก
เราแต่กุ๊กเนาะคงจะเป็นต้มเป็ดนั่นแหละนะครับ เป็ดบาร์เบอรี่นะครับวันนี้ นี่เรียกเป็ดบาร์เบอรี่นะครับเพื่อนครับ เราก็จะมา แล่นะครับชำแหละออกก่อนนะครับ เป็นชิ้นๆนี่นะครับ เนื้อเป็ดที่เราทำเสร็จแล้ว ก็จะออกมาเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับนี่ตัวเชฟนะครับเชฟของเราเชฟลิศนะครับ มีเชฟหลายคนเหลือเกินวันนี้พ่อครัวนะครับ นี่นะครับ ชำแหละเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อนๆครับ
จะสวยหรู
ก่อนอื่นต้องถอนขนก่อนแล้วไหม
นี่นะครับ นะครับ ครับเพื่อนๆครับนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่กำลังควักกำลังดึงกันใหญ่เลยนะครับ เครื่องในนะครับเครื่องในเป็ด เอาหมดทุกอย่างใช่ไหมครับเชฟครับ
เอาหมดครับ
เอาหมดนะครับนี่เอาหมดนะครับ ไม่มีทิ้งนะครับ ขี้เอาใช่ไหมครับ
ขี้ไม่เอาครับ
ขี้ไม่เอานะครับนี่นะครับแล้วเรามาดูจะมีเชฟใหญ่เรามาปรุงให้รับประทานกันวันนี้ ดูว่าเป็นอะไรนะครับ
เดี๋ยวนี้
ครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ก็เป็นขั้นตอนของการปรุงเครื่องนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับเชฟครับ
วันนี้เราจะ นึ่งเป็ดครับ
นึ่งเป็ดน้ำใสมีน้ำซุปด้วย
นึ่งเป็ด น้ำมีน้ำซุปด้วยครับ
โอเคนะครับนี่คือเชฟใหญ่ของเรานะครับ เชฟหนุ่มนะครับ บ้านกุดม่วงเองนะครับวันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้วันหยุดของเรา นี่นะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันมีอะไรบ้างครับในนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็มีเดี๋ยวเราจะต้องใส่กระเทียมไปอีก
กระเทียมนี่พริกไทย
เพิ่มความหอมไปหน่อยครับเพิ่มความหอม
ซอสฝาเขียว
ครับแล้ว
นะครับ
ก็สามเกลือสามเกลือพูดง่ายๆสามเกลือสามเกลือสามเกลือ
สามเกลือนะครับ นึ่งเป็ดสามเกลือนะครับวันนี้
ครับ
แบบ
สามเกลือ
บ้านๆเรานะครับ สูตรกุดม่วงกุดม่วงบ้านเรานี่เองนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับช่วงนี้เราก็นึ่งกันไปก่อนนะครับนึ่งจนกว่าจะสุกแล้วก็เนื้อเป็ดนั้นก็จะเปื่อยนะครับ เราถึงจะใส่ผักไปอีกในรอบขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ นึ่งเป็ดของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ ผักลงไปนะครับมันคืออะไรครับเชฟครับ
มะเขือยาวครับเพราะว่าเราจะได้เวลาเรากินเป็ดเราก็มันก็เวลาเราเคี้ยวเราก็หนึบๆใช่ไหมเราก็ต้อง
อ๋อ
ใช้ผักด้วย กินแก้มไปด้วย
โอเคนะครับ เราใส่มะเขือยาวนี่เองนะครับ โดยที่เชฟเราก็บอก เหตุผลที่ต้องใส่มะเขือยาวด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้ ระหว่างที่รอนะครับ เราก็จะมา ทำน้ำจิ้มใช่ไหมครับเชฟครับ
น้ำจิ้มครับ
อ๋อน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มเพราะว่าเรา นึ่งแล้วก็เราก็จะทำน้ำจิ้ม
เนี่ยอ๋อช่วงที่รอ
ครับ
นะครับในสูตรของน้ำจิ้มมีอะไรบ้างครับเชฟครับ
ธรรมดาเขาก็มีมะนาว
มีมะนาวบ้านๆนี่แหละครับมะนาว
ครับมะนาวธรรมดาครับธรรมดาไม่ต้องเลยครับ
อะไรอีก
ผักชีหอมธรรมดาครับไม่มีอะไรมาก
ผักชีหัว พริก น้ำจิ้มทั่วไปนะครับ
ครับน้ำจิ้มทั่วไปไม่มีอะไรมาก
โอ้โหไหนๆขอดูใกล้ๆหน่อยครับดูใกล้ๆหน่อยนี่นะครับ สูตรของเชฟหนุ่มนะครับนี่ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละกับครูน้อยคนบางด่านนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ
ก็เรียงยังกันนะ
ครับเพื่อนๆครับก็ เสร็จแล้วนะครับ นึ่งเป็ด แล้วก็น้ำซุปน้ำใสนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชิมให้ดูนะครับ โดยเชฟฤทธิ์นะครับ นี่คืออะไรครับที่อันนี้คืออะไรครับส่วน
นี่คือตับมันครับ
ตับนะครับน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มหน่อยครับน้ำจิ้ม
นั่งมันว่าเด้อรวบที่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มตับนะครับ คำเอฟ
สุดยอดครับ
คำเอฟอ่ะครับ
กินได้บ่ละหัวหนัง
ขอให้เอาสักชิ้นหนึ่งสักชิ้นหนึ่งเอาเนื้อหน่อยเนื้อเปลี่ยนหน่อยครับเชฟครับเอาเนื้อหน่อยเนื้อหน่อย
ถ่ายรูปไปหล่อๆเลยมึงยิ้มได้ไหม
ชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อ ชิ้นเนื้อครับ ชิ้นเนื้อครับ ชิ้นเนื้อครับ
สุดยอด
อ่ะจิ้มน้ำจิ้มครับ
ตัวนี้เป็น
อันนี้คือ ส่วนไหนครับ ส่วนไหน
ส่วนขามันนะครับ
ส่วนขาเนาะอ่ะครับโอ้โห ชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ โอ้โห
จานเต่านะครับ
โอเคครับ รสชาติเป็นไงครับเพื่อนๆครับเชฟครับ
สุดยอดครับ
น้ำซุปหน่อยครับน้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อยครับน้ำซุปหน่อย
อร่อยครับ
นะครับ
เฮ็ดยังนะเฮ็ดยังอย่างเฮ็ดยัง
ครับ น้ำซุปโอ้โห
แบบนี้เปิดร้านอาหารได้เลยไหมเนี่ย
โอ้กลมกล่อมครับ
ให้ ขอ ฟังคอมเมนต์หน่อยครับ อร่อยไหมครับ สุดยอดนะครับ จากเชฟฤทธิ์ด้วยนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดยอดขอบคุณครับเพื่อนๆครับ